ในข้อที่10นะครับ figure แปลว่า figure รูปภาพรูปภาพลูกเหมือน picture อย่างนั้นแหละ เหมือน picture เลย ศัพท์คำว่า picture ลูกรู้จักใช่ไหมเออไอ้คำนี้ก็แบบเดียวกัน นะ รูปภาพ below ด้านล่าง the figure below ก็ ภาพด้านล่าง show แสดงนะภาพด้านล่างแสดง a solid อะ อะก็คืออันเดียวใช่ไหมเออ a solid solid ปกติแปลว่าของแข็งเออ solid ปกติแปลว่าของแข็ง แต่ในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าของแข็ง มันแปลว่ารูปทรงตัน เห็นนะ อะ solid รูปทรงตันอันหนึ่ง ภาพข้างล่างแสดงรูปทรงตันอันหนึ่ง รูปทรงตันอันหนึ่ง made เนี่ยmade make มันก็คือทำใช่ป่ะ made up ซึ่งสร้างขึ้นจากทำขึ้นจาก 10 identical cubes cube ก็คือลูกบาศก์ใช่ไหมครับ ลูกบาศก์10อัน แต่ลูกบาศก์10อันเนี้ยมันมีคำขยาย identical identical เนี่ยแปลว่าเหมือนกัน ในทางอุดมคติเลย พอเด็กๆฟังว่าอุดมคตินี่แบบยังไงวะ <laughs> เอาง่ายๆคือเหมือนกันทุกประการโอเคป่ะ เออสร้างจาก ลูกบาศก์ที่เหมือนกันทุกประการสิบอัน โอเค ไปรวมๆได้เนาะ กลู เออกลูก็คือเออ สมมติยังไม่เติมดีตัวนี้ คำแปลมันก็หมายถึงกาวหรือว่าการทำให้ติดกันนะลูก เออ กลู กาวพอเติม ed เข้าไปก็ ถูกทำให้ติดกันอ่าถูกทำให้ติดกันนะ ถูกทากาวให้ติดกันอะไรประมาณเนี้ยเราๆนั้นโอเคไหมครับนะ together อะถูกทากาวให้ติดซึ่งกันและกันอะ อะงั้นแปลรวมๆบรรทัดแรก แปลแบบให้ได้ใจความบรรทัดแรกจะแปลว่า ไหนแปลหน่อยลูก จากภาพข้างล่างหรือจากรูปข้างล่าง จากรูปด้านล่าง เออรูปด้านล่างแสดง รูปทรงตันอันหนึ่ง ซึ่ง ถูกสร้าง โดยการนำเอา ลูกบาศก์ 10 อัน ที่ เหมือนกันทุกอย่าง มาทากาวให้ ติดกัน กาวเข้าด้วยกันอะถูกทากาว ถูกทากาวติดเข้าด้วยกัน ทากาวติดเข้าด้วยกัน เห็นนะ บรรทัดที่สองครับ If the whole solid including base base แปลว่าฐานใช่ไหม ด้านฐานที่อยู่ข้างล่าง สมมติว่าลูกวางไว้กับโต๊ะ ไอ้บริเวณไอ้แผ่นหน้าที่มันติดกับโต๊ะอะตรงนั้นแหละ base ก็คือฐานฐานข้างล่าง whole แปลว่าทั้งหมด ไหนลองแปลตรงนี้สิลูก ถ้า รูปทรงตันทั้งหมด ถ้ารูปทรงตันทั้งหมด รวมทั้งฐาน เออ ถ้ารูปทรงตันทั้งหมด เดี๋ยวลูกดูดีๆนะ สิ่งที่ถูกทาสีไม่ใช่คิ้วใช่ป่ะ มันไม่ใช่เอาคิ้วแต่ละอันมาทาสี ไม่ได้เอาลูกบาศก์แต่ละอันมาทาสี มันประกอบคิ้วเข้าด้วยกันจนกลายเป็นทรงตันแล้ว เห็นไหมครับ แล้วทรงตันน่ะเป็นสิ่งที่ถูกทาสี เห็นนะ ดังนั้นตรงไหนก็ตามที่ ลูกบาศก์กับลูกบาศก์มาต่อติดกันไอ้หน้าตรงที่มันต่อติดกันอ่ะ สีมันก็จะเข้าไม่ถึงใช่ไหม ก็จะไม่โดนทาสีนึกภาพออกใช่ป่ะ เออ นะดังนั้นตรงเนี้ย ที่เขาบอกว่า is painted paint แปลว่าทาสีระบายสีนะครับ painted ก็ถูกทาสี สิ่งที่ถูกทาสีในตอนนี้ก็คือเจ้ารูปทรงตัน เขาไม่ได้พูดถึงว่าคิ้วเห็นไหมครับ เออ ถ้าบอกว่าคิ้วถูกทาสีแปลว่าลูกบาศก์แต่ละอันถูกทาสีเลย มันจะไม่มีหน้าไหนที่ไม่โดนทาสีเลยนะแต่ตอนที่เขาทาสีเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเอาคิ้วมาทาติดกัน ติดกันกลายเป็นรูปทรงตันไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงมีบางหน้าเมื่อเราทาสีมันจะไม่โดนสีเห็นนะถ้ารูปทรงตันทั้งหมดรวมทั้งฐาน paint แปลว่าทาสีระบายสี painted ก็ถูกทาสี ถูกทาสี ถูกทาสีด้วยสีฟ้า ถูกทาสีฟ้า Find the number of cubes ตรงนี้แปลว่าอะไร หาจำนวนของลูกบาศก์หาจำนวนของลูกบาศก์นะ number of ก็จำนวนของ cube ก็ลูกบาศก์จำนวนของลูกบาศก์ that have three of their face หาจำนวนของลูกบาศก์ที่มีหน้าสามหน้าของมันถูก painted ถูกทาสี ถูกทาสีฟ้าอ่ะโอเคนะครับ ดังนั้นครูขอเรียกมุมมองที่มองจากตรงนี้ลงไปว่ามองจากด้านบนเห็นนะครับ แล้วก็มุมมองที่มองจากทางนี้เข้าไปคือมองจากทางด้านซ้ายเข้าไป ถ้ามองจากนี้เข้าไปก็คือมองจากด้าน ถ้าทางนี้เป็นซ้าย ฝั่งตรงกันข้ามอันนี้ก็ต้องเป็นขวาอ่ะเห็นนะผมขอกำหนดทิศทางแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราจินตนาการได้ว่าหน้าไหนของลูกไหนโดนทาสี เห็นนะ แล้วกำหนดทิศทางทางด้านหน้า คือทางด้านนี้ ด้านหน้า กำหนดทิศทางทางด้านหลังคือด้านนี้ แล้วก็ ทางด้านล่าง ทางนี้ อ่ะ แนว A คือแนว นี้ครับแนวนี้ลงไปถึงข้างล่างของมัน เห็นไหม แนว B คือแนวนี้ลงไป ลูกจะเห็นได้ชัดเลยว่าแนว B เนี่ยมีสองชั้น เห็นป่ะครูก็เลยเรียกว่า ลูกที่อยู่ชั้นที่หนึ่งครูก็เรียก B1 ลูกที่อยู่ชั้นที่สองครูเรียก B2 โอเคนะลูก B1 กับ B2 นะ งั้นลูกสังเกตว่าเอ้ยชั้น A นี่มันไม่ได้สูงเท่ากับขอโทษแนว A มันไม่ได้สูงเท่ากับแนว B นะ มันมีมากกว่าแนว B มาหนึ่งชั้นใช่ไหม แปลว่าแนว A เนี่ยต้องมีสามชั้น งั้นแนว A ก็เลยเป็น ชั้นล่างสุดที่อยู่ที่พื้นติดพื้นเลย A1 A2 ชั้นบนสุดคือ A3 ที่เราเห็นตอนนี้คือเราเห็นรูป A3 อันตรงนี้รูปเคลียร์ไหมครับ แนว C ตรงนี้ลงไปถึงข้างล่าง ลูกเห็นว่าแนว C กับแนว B เนี่ยมันสูงเท่ากันแสดงว่าแนว C เนี่ยมันก็ต้องมีสองชั้นเช่นเดียวกัน ชั้นล่างก็ C1 ชั้นบนก็ C2 ลูกที่เราเห็นลูกเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยมันคือลูก C2 ส่วนแนว D นะครับแนว E แนว D แนว E แนว F ครับมันก็มีแค่หนึ่งชั้น D ก็ D1 F ก็ F1 E ก็ E1 ตรงนี้ โอเคนะ งั้นลูกลองจินตนาการลูก A3 ที่อยู่ข้างบนสิครับมันจะ มีตรงไหนที่ไม่โดนทาสี ด้านไหนของ A3 ที่จะไม่โดนทาสี ด้านบนโดนไหม โดน ด้านหน้าโดนไหม จินตนาการโดน ด้านหน้าก็คือตรงนี้ของมันใช่ป่ะ แล้วด้านหลังของมันจะโดนไหม โดน ด้านซ้ายของมันโดนไหม โดน ด้านขวาของมัน โดน มีตรงไหนที่ไม่โดน ข้างล่างด้านล่างของมันเพราะด้านล่างของมันเนี่ยมันก็จะไป ต่ออยู่กับด้านบนของลูก A2 นึกภาพออกไหมครับ ด้านล่างของ A3 จะไปติดกับด้านบนของ A2 ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่ามีอยู่เพียงหน้าเดียวจาก6หน้าที่ไม่โดน งั้นสรุปลูก A3 เนี่ยโดนทาสีไปกี่หน้า ลูก A3 ลูกบาศก์ปกติมีหกหน้าใช่ไหม เออ ตอนเนี้ย มันไม่โดนทาสีอยู่หนึ่งหน้า คือด้านล่าง งั้นมันโดนทาสีไปกี่หน้า เออ มั่นใจหน่อยลูก ทั้งหมดมันมีหกหน้า มันโดนทาสีไปซะ เออขอโทษมันไม่โดนทาสีไปซะหนึ่งหน้า คือด้านล่างของมัน เพราะด้านล่างของมันมันถูกทากาวไปติดกับด้านบนของลูก A2 โอเค อะ ทีนี้ลูกลองพิจารณาลูก A2 สิครับ A2 เนี่ย มันมีด้านที่มันติดกับลูกอื่นน่ะกี่ด้าน ด้านบนของมันติดกับใคร ด้านบนของ A2 ติดกับใคร A3 เห็นนะ ด้านซ้ายของมันติดกับใคร จินตนาการด้านซ้ายของมัน B2 นะด้านหน้าของมันจะเป็นติดกับ C2 เขียนไหมลูก ด้านล่างของมันไปติดกับใคร A1 เออ งั้นตกลงหน้าที่มันไม่ติดกับใคร แล้วทำให้มันโดนทาสีอะเจ้าลูก A2 เนี่ย มีกี่หน้า A2 มันอยู่ใต้ A3 มีกี่หน้า ด้านที่ไม่โดนทาสีมีกี่หน้าสองหน้า เฮ้ยขอโทษ ด้านที่โดนทาสีมันจะมีสองหน้า คือ ด้านไหนกับด้านไหน ด้านหลังกับด้าน ขวา เออ หลังกับขวานะ นี่โดนทาสีสองหน้า กูไล่เลย ไล่ทีละลูกเลย A3 ห้าหน้าที่โดนทาสีคือ บน ซ้าย ขวา หน้า หลัง A2 ครับ ที่โดนทาสีมันก็จะมี ด้าน หลังกับด้านอะไรนะ A2 A2 จินตนาการขวา กับขวา อะจินตนาการลูก A1 เอาตรงเอาลูกที่เอาหน้าที่ไม่โดนทาสี เอาหน้าที่ไม่ติดกับใคร ทำให้ไม่โดนทาสี มีตรงไหนบ้าง A1 ด้านหลังอะอะไรอีก หลังแล้วก็ขวา แล้วก็ด้าน ล่าง เห็นไหมครับ อะแนว A เรียบร้อย ต่อไปเรามาไล่แนว B กัน ตกลง A1 นี่สาม ที่เขาสนใจเขาก็สนใจรูปที่ โดนทาสีสามหน้านะครับ นั้นนี่ A1 นี่ใช่ โดนสามหน้าเอามาไล่แนว B B สอง สอง เป็นไงลูก B สอง โดนทาสีกี่หน้า B สองโดนทาสีกี่หน้า สี่ ด้านไหนบ้าง ด้านหลังด้านหลัง ด้านหลัง ด้านบน ด้านซ้าย นึกดีๆขวาลูก B2 เนี่ยถ้าขวามันคือตรงนี้ดิถ้าขวามันคือตรงนี้มันจะไปติดกับ A2 นึกออกไหม อ่ะไล่ใหม่ทีสิด้านบน อะไรอีก ด้านหลังด้านบนด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านหน้าเออ ด้านบน ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านหน้า นั้นรูปนี้สี่ อ่ะเจ้า B1 ครับ อยู่ใต้ B2 ลงมา มันโดนทาสี หน้าไหนบ้างหน้าที่มันจะโดนทาสี ฮะ เจ้า B1 นะเจ้า B1 นะนึกดีๆนะเอาหน้าไหนบ้างที่มันโดนทาสี B1 ลูกนี้ลูก ด้านหลังโดนไหม โดนหลังโดน ด้านขวาจะโดนไหม ดีดี เออ เพราะว่าด้านขวาของ B1 มันก็จะไปติดกับ A1 เออ ซ้าย โดน เห็นไหมครับหลังโดน ข้างล่างโดนไหม โดนโอเค B1 ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านล่าง อ่ะเพราะฉะนั้นเจ้า B1 นี่สาม ต่อไปแนว C ครับ เอาลูก C สองก่อน ลูกข้างบนนี้นี่ลูกนี้ อ่ะ มองเลยลูก เฮ้ยหลังจะโดนได้ไงหลังมัน อ่าขวาอ่า ขวาซ้าย หน้า บนเออ สี่สอง ด้านบน ด้านซ้าย ด้านหน้า ด้านขวาตกลงสี่นะครับ C สองนี่สี่ C หนึ่งล่ะ C หนึ่งอยู่ใต้ C สอง ด้านล่างกับด้านขวา C หนึ่งด้านล่างกับด้านขวา อะต่อไป D ซึ่งมีลูกเดียวแนว D มีลูกเดียว D D หนึ่ง บน ซ้าย ล่าง อะลูกนี้แหละโดนสาม อะต่อไป F เฮ้ย F หนึ่ง ที่โดนทาสีคือ เออบนอะไรอีก ซ้าย ด้านล่างแล้วก็ด้านหน้า ลงเจ้านี้สี่ เอ F สี่ ต่อไป E อะด้านบน อ่าบนหน้า ด้านล่างแล้วก็ด้านขวาเนาะแล้วก็สี่ สรุปที่จะโดนทาสีฟ้าสามหน้าก็จะมีอยู่สามลูกก็คือ A หนึ่ง B หนึ่งแล้วก็ D นะงั้นข้อนี้เขาถามจำนวน ถามจำนวนนะครับ จำนวนลูกที่จะโดนทาสีสามหน้าต่อสามลูก อะอันนี้ เคลียร์แล้วเนาะ มีจุดไหนที่งงๆสงสัยไหมลูก อืม